โน้นจะเพื่อไปถ่ายไปอะไร เพราะเราไปดูในลุงกลมพาชมไผ่ได้ว่าจังหวะว่างๆเราถ่ายเฉพาะไผ่อย่างเดียว ทั่วเลย ตั้งแต่การแปรรูปตั้งแต่การทำพันธุ์ตั้ง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมางานอบรม อบรมเรื่องของไผ่เป็นโครงการของมหาวิทยาลัยร่วมกันกับเขาเรียกว่ากลุ่มเกษตรกร แต่ว่ารายละเอียดลุงก็ยังไม่ค่อยรู้มากอะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์อาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูบรรยากาศตอนนี้มาอยู่ตรงไหนเนี่ย เรามาดูตรงโรงรับซื้อหน่อไม้ไผ่เลี้ยง แล้วก็แปรรูปนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาสัมภาษณ์ก่อนพูดมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ผู้อบรม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้อบรมหน่อย มาจากไหนกันครับนี่
มาจากเอ่อ
ท่านนี้ท่านนี้คนที่สวยเนี่ย
เอ่อมาจากตำบลท่าดินดำอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ
โอ้โหพูดแบบเต็มเต็มรูปแบบเลย อันนี้ล่ะจากไหนเนี่ย
มาจากตำบลบัวชุมจ้ะ
บัวชุมชัยบาดาล
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ลพบุรีเหมือนกันสองท่านสองท่านนี้นะครับ
จ้ะ ท่าดินดำค่ะ ท่าดินดำ
กลุ่มเดียวกันค่ะใช่ค่ะ
มาที่เดียวกันหมดเลย แต่ท่านนี้
ตำบลซับตะเคียน
อยู่ใกล้ๆเขาสมโภช
อ๋อ แล้วแล้วมาเข้าโครงการอะไรยังไงลุงยังงงๆอยู่ว่า
คือคือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเข้าโครงการจากเอ่อการไปดูไผ่ที่มการก่อน
อ่ะ อ่า
ค่ะด้วยการแนะนำของท่านนายกเดิมก็คือเอ่อนายกเผิงค่ะเฮียเฮียง
อ่าและ
ค่ะแล้วก็สานต่อมาจากตรงนั้น
แล้วตอนนี้มามามานี่มาอบรมหรือยังไงเนี่ยขั้นตอนเนี่ย
ก็คือมาเรียนรู้กับการแปรรูปเรื่องไผ่
มาเรียนรู้ อ๋อเหรอ
คือคือ
ปลูกไผ่อยู่แล้วหรือยังไงครับเนี่ย
มีมีอยู่แล้วค่ะมีหลายชนิดอยู่พอสมควรแต่ทีนี้เรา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 ทำในเอ่อส่วนของไร่นาสวนผสม
อ๋อ
ค่ะเป็นโคกหนองนาประมาณนั้นแต่ของพี่
ทุกท่านไหมหรือว่าบางท่านก็ยังไม่มี
ไม่ไม่ทุกท่านค่ะไม่บางท่านแต่นี่คือมีสวนไผ่นี่มีสวนไผ่
สวนไผ่อะไรล่ะเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ปลูกไผ่เลี้ยงอยู่นิดหน่อย
ไผ่เลี้ยงอันนี้ไผ่
กิมกิมซุง
กิมซุง
สร้างหม่นด้วย
สางหม่นแล้วก็ช่อแฮ
ทั้งหมดเยอะไหม ช่อแฮก็มี อ่ะนี่อ่ะ
อันนี้ไผ่กิมซุง
กิมซุง
เอ่อมีหลายไผ่ค่ะ
อันนี้ ผสมผสาน
แต่ไม่เยอะใช่ใช่ค่ะ
มากี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานมาพักที่นี่เหรอ
มาจาก พักที่ที่อะไรเดอะ
เดอะการ์เด้น
เดอะแกรนสามศูนย์สี่ค่ะ
เดอะการ์เด้นสามศูนย์สี่
เดอะการ์เด้น
อ๋อเขามีงบให้มีจัดการให้เสร็จ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มาเรียนพูดง่ายนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เรามาโครงการอย่างนี้ได้ยังไงคือสมัครมาหรือเขามีการคัดเลือกอะไรยังไงเนี่ย
ไม่คือจะจะจากกลุ่มเดิมค่ะที่อาจารย์เขาจัดอบรมครั้งที่แล้ว
อ๋อ
เราก็จะตามแล้วบางทีท่านไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ก็ตามไปเรื่อย
ซึ่งมันมันไกลมันไกลเราก็ไม่ได้ไปค่ะการนี้เป็นโครงการต่อยอดของการปลูกไผ่
อ๋อ โครงการอะไรเนี่ยเขาอนุญาตอะไรดูดูดูเขาดูหน่อยเพราะลุงไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ไปอบรมกับเขาเนี่ยเป็นแบบนี้อ่ะโครงการนี้เขาร่วมมือกันคุณอันนี้อะไรสกสว
นี่ค่ะ
บพทนี่แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ของราชเอ่อของ
ราช
อะไรอ่ะ
ราชมงคล
มงคลธัญ
เออนี่นี่เขาร่วมกันหลายๆอย่างกระทรวงอะไรเนี่ยนะลุงก็ไม่ค่อยรู้
ราชมงคลธัญบุรี อ่าเขาสนับสนุนค่ะ ครั้งที่แล้วเขาสนับสนุนต้นพันธุ์
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ คนหนึ่งได้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต้น
โอ้ หนึ่งร้อยต้นเลยอ๋อดีจังดีจังอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไร่ พันธุ์ซังหม่น
อ่าโอเคโอเค
ซังหม่น ซึ่งมันจะเป็นต้นตรงแล้วก็สวย
เลอ
แล้วก็จะขายต้นพันธุ์ใช่
อ้าวแจ๋วเลย นี่นี่นี่เขามีการอันนี้เขาก็ให้ข้อมูลแต่ละอย่างในข้อมูลต่างๆนะ
ใช่ค่ะนี่ไผ่ทุกชนิดเลยค่ะ
เออข้อมูลดีมากเลยเห็นไหมประโยชน์ต่างๆภัยต่างๆอ้าวโอเคอันนี้เราสัมภาษณ์ท่านมีมีตัวอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเขามีอะไรกันต่อไป
ค่ะ จริงๆสนใจเรื่องการต่อยอดเรื่องการแปรรูปเรื่องไผ่ เพราะว่าไม้ไผ่นี่เป็นไม้ที่
แปรรูป มันต้องเล่นตั้งแต่ต้นน้ำ
ใช่
ปลูกก่อนจะปลูกคุณก็ทำพันธุ์ใช่ไหมล่ะ
ก็เขาให้ต้นพันธุ์ไปแล้วไงคะตอนนี้เราก็ปลูกไปแล้วพอไปปลูกไปแล้วปุ๊บ
เออนั่นแหละทำยังไง ปลูกไปแล้วด้วย โตไหม
เอ่อ เพิ่งเริ่ม
ก็เพิ่งเริ่มปลูกกันเมื่อ
เดือนหนึ่งได้ยัง
ตอน ได้แล้วค่ะน้ำลง
มีน้ำเหรอช่วงนี้
สายน้ำหยด
คือ
เนอะ
เขาตั้งตัว พอหน้าฝนมาปุ๊บ เขาจะได้แบบโตเต็มเลย
อ่ะ พุ่งเลย
พุ่งเลย
อ่า
จริงไหมคะ
ก็ก็ก็จริงแต่มันก็มีเทคนิคนิดหน่อยก็ผมว่าเรียนรู้ได้ง่ายๆเกษตรกรอย่างเราสบายนะพอดีเราลง
ฮะ
YouTube นี่สัมภาษณ์ได้ใช่ไหมครับ
ได้
คนละทีมกันเนาะ
คนละทีมแต่มา
มารวมกัน
มา มางานด้วยกัน
อ๋อคุณพี่มากี่ปีกี่ท่านมาจากลำปาง
มาสิบท่าน
แล้ว
ครับ
ปกติทำอะไรอยู่ครับเนี่ยข้าราชการเกษียณ
ไม่ตอนนี้เป็นสมาชิกอบต
อ๋อเป็นอบตมีพื้นที่ที่เราจะไปแนะนำลูกบ้านหรือเปล่าเราเรียกงี้ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เหรอ
เพราะว่าเราในฐานะผู้นำเนาะ
อ๋อ ครับ
เอ่อจะจะไปสร้างรายได้ให้กับชุมชน ตอนนี้ผมเป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนอยู่
อ๋อแถวแถวนั้นทำอะไรอยู่ครับวิสาหกิจนั้นทำอะไร
ครับจะ เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่
เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่
ครับ
อ่าพูดหน่อยอยู่ตรงไหน อยู่แถวแถว
อำเภองาว
อำเภอ อำเภองาวเหรอ
ครับ
โอ้น่าตามไปดูนะ
เคยเคยเห็นไหม
ผมเคยไปตามดูแถวแถวนู้นเลย แวเวียงป่าเป้านู่น
เหรอ
ตามไปดูหมดแล้วครับ ผมไปยันเวียงป่าเป้าไปยันเบตงยะลา
อืม
เพื่อไปดูเรื่องไผ่เนี่ยครับ
เหรอ
เออแต่เราไปทำไอ้เนี้ยไอ้ตัว YouTube เนี่ย อ่าเราก็อยากไปรู้ว่าเออเขาทำยังไงแล้วก็ที่ในทีมของที่อำเภองาวนี่ใช้สังมนเป็นหลักมั้ง
ครับ สร้างมนไผ่ลวกแดงแล้วก็ไผ่สร้างไผ่
อ๋อ อ๋อสามตัว
นี่ไอ้ สร้างนวล
มีสังป่าสังนวล
ครับสร้างนวลสร้างป่า
อ่าแล้วยิงตะเกียบมีไหมทางทางโน้น
มีมีครับ
มีงานตะเกียบด้วยนะ
มีงานตะเกียบด้วย
อ่ะช่วยช่วยบอกบอกอ่าอ่าทำเลที่อยู่แล้วก็บอกชื่อหน่อยครับเพื่อบางทีเราจะตามไปดู
อ๋อ
อ่ะ
ผมอยู่ตำบลบ้านอ้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไป ถ้าไปอำเภองาว
อ่า
จากจากจังหวัดลำปางก็จะไปใกล้ๆจะถึงจังหวัดพะเยา มัน
อ่า
อาจจะมี ไอ้สามแยกเขาเขาบอกว่าสามแยกเข้าอำเภองาว
อ่า
เราก็มองไปที่ทางทิศตะวันตก
อืมเป็นอบตอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดยัง
ตำบลบ้านผม อบตบ้านอ้อน
บ้านอ้อน
ครับบ้านอ้อน
อ่า แถวนั้นนะเดิมอาชีพเขานี่คือทำอะไรกัน
การเกษตรเป็นหลัก
เน่ะ
ครับ
ไผ่นี่ก็เป็นอาชีพเสริมนะผมพูดง่ายๆเนาะ
ใช่ครับมันก็เป็น
นามั้งแถวนั้นนา
ทำนาทำการเกษตรปลูกข้าวโพด
อ๋อ ข้าวโพดด้วยอ่ะ อ๋ออ่ะช่วยบอกเบอร์หน่อยเผื่อเราจะติดต่อไม่ใช่อะไรจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้จะต่างหากก็ได้ อ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งหกสองเจ็ดสามเก้าหก
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ราชันครับ
คุณราชันนะเพื่อบางทีเราได้ไปลำปุงลำปาง
ราชัน ครับไปแวะเที่ยวได้
ทางทางโน้นจะเพื่อไปถ่ายไปอะไรเพราะเราไปดูในลุงกลมพาชมไผ่ได้ว่าจังหวะว่างๆอ่ะ เราถ่ายเฉพาะไผ่อย่างเดียวอืมทั่วเลย
ได้ ครับ
ตั้งแต่การแปรรูปตั้งแต่การทำพันธุ์ตั้งแต่เรื่องนอเรื่องอะไรก็เป็นความรู้แบบนี้แต่เราเป็นชาวบ้านชาวบ้าน
เอ่อ เป็นเครือข่ายกลุ่มใหญ่ของอำเภองาว
อ๋อเหรอ
ครับจะเริ่มขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ขายร่วมกับเอ่อ น้องน้องเปาน้องสงกรานต์
หลบหลบ
สามี มาที่มานะทีมงานด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ เออแต่ใหญ่ก็เป็นสังมนแล้วมั้ง
ครับทางหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะว่าตัวอื่นๆมันก็ยัง
ตัวอื่นก็มีเสริมนิดนึง
อ่าแต่ว่าตัวที่เดินดีก็คือสังมนอ่าอันนี้เป็นพันธุ์ของแม่พันธุ์อุตรดิตถ์มั้งดูท่าทาง
ใช่ครับน่าจะใช่
เออแหล่งเดิมคืออุตรดิตถ์ อ่า โอเคเราจะได้อ่ะเพื่อเพื่อจะโอเคขอบคุณมากนะครับเพื่อทางนี้จะไปต่อกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ